ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาละหมาดนะครับที่มัสยิดนะบ้านโคกไร่นะครับแถวประมาณ ท่าสะอานนะครับ ด้านหลังที่เป็นของผู้หญิงนะครับด้านหน้าเป็นของผู้ชายนะครับ ก็มีศูนย์เด็กเล็กด้วยนะฮะ มัสยิด อาลาอุดดีนนะครับ อาลาอุดดีน อาลา อุดดีนนะครับ นี่นะครับ บ้านโคกไร่นะครับอาลาอุดดีน นะครับเข้าไปถึงก็สว่างนะครับที่นี่ บรรยากาศร่มรื่นนะครับหนังสืออ่านแล้วก็ตั้งที่เดิมนะครับ ก็มีเวลาละหมาดนะครับ ข้างบนจะเป็นลักษณะ ที่นั่งนะครับเป็นทำจาก ปูนนะครับ ข้างบนจะลักษณะนะ ที่นี่ห้ามสูบบุหรี่นะครับเป็นมัสยิดที่รักสิ่งแวดล้อม ครับเรามีเวลาก็มาละหมาดได้เลยนะครับ วันไหนที่เราไม่มีเวลานะจะเสียใจ มือถือเราต้องปิดด้วยนะครับ ปิดเสียงนะครับ ก่อนเข้ามัสยิดก็จะมี การอ่านดูอานะครับดูอานะครับดูอาเข้าออก นี่นะครับ นี่นะครับมัสยิด อาลาอุดดีนนะครับ ตำบลพะวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe รุ่นพัสด้วยนะครับ